เราก็บอกว่าเราจะพัฒนางานอะไร นะคะ เริ่มแรกหน้าแรกเลยเราจะพัฒนางานอะไรงานของเรานั่นแหละที่เราจะพัฒนานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ากระบวนการในการพัฒนานั้นเนี่ยมันไม่ใช่ในแล้วเสร็จภายในรอบปีเราก็อาจจะต้องบอกว่าตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนเผอิญไอ้ตัวอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการพัฒนางาน3 ปีเขาถึงจะเห็นผล นะคะเขาจึงมีตัวอย่างอันนี้มาให้ว่าตั้งแต่ปีนั้นถึงปีนั้น คราวนี้ความเป็นมาและความสำคัญเนี่ยอย่างที่พี่บอกนะคะมันเป็นเรื่องของการเขียนหลักการเหตุผลซึ่งเราจะต้องเท้าความว่าณขณะนี้เนี่ยเราทำงานนี้เนี่ยเราเจอปัญหาอะไร มันมีปัญหาอะไรแล้วเราจะต้องทำอะไรมันก็มีลักษณะเหมือนการเติมเต็มในช่องว่างว่างานของเรานี้มันมีความสำคัญต่อ อะไรก็แล้วแต่ต่อมหาวิทยาลัยต่อส่วนงานของเราต่อหน่วยงานของเราต่อการปฏิบัติงานของส่วนงานต่างๆอะไรก็ว่าไปนะคะเขียนให้เห็นความสำคัญให้ได้ว่างานของเรามีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประเทศอะไรอันนี้เขาทำระดับประเทศนะคะเนื่องจากอะไรก่อให้เกิดอะไรเป็นจำนวนมากอะไรของเขาก็ว่าไปแต่ว่าเราจะต้องบอกว่างานของเรามีความสำคัญนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันสำคัญแล้วเนี่ยกระบวนการที่เราจะพัฒนางานให้ดีขึ้นมันก็ยิ่งมีความสำคัญใหญ่นะคะการแก้ปัญหางานนี้อย่างยั่งยืนต้องทำอย่างไร งานของเรานี่แหละงานของเรางานประจำของเราที่ทำนี่แหละนะคะการแก้ปัญหาเนี่ยถ้าแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่เราค้นพบเนี่ยนะคะเราต้องบอกด้วยว่าเราค้นพบว่าในงานของเราเนี่ย มันมีปัญหาอะไรณขณะนี้หรือถ้าไม่มีปัญหาก็บอกไปว่าเราจะพยายามทำให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นถึงมันดีอยู่แล้วเราก็จะต่อยอดความดีของมันนะคะแล้วเราจะต้องทำอย่างไรนะคะโดยมีระยะเวลาดำเนินการเท่าไหร่ก็ว่ามา หน่วยงานของเราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะให้เราเนี่ยงานของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เราพยายามจะแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ตัวเราผู้วิจัยนี้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของงานของเราจึงมาดำเนินการในการหาแนวทางในการพัฒนาอันนี้เป็นเทมเพลตของเขานะคะวัตถุประสงค์ของการวิจัยเพื่อพัฒนางานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ ดีไซน์รูปแบบของงานวิจัยของเขาว่างานวิจัยของเขาเป็นงานวิจัยเชิงทดลองนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะแบบกลุ่มเดียวนะวัดก่อนหลายครั้งวัดหลายครั้งทั้งก่อนและหลังการทดลองอะไรเขาก็ว่าของเขาไปนะคะนำระบบงานวิธีการพัฒนาขึ้นไปดำเนินการที่ไหนก็บอกไปว่าเขาจะไปทดลองในการที่จะดำเนินการพัฒนางานของเขาเนี่ยที่ไหน ที่ไหนเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายจะต้องมีการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานว่าก่อนที่จะพัฒนามันเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากที่ได้รับการพัฒนาแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ณขณะนี้เนี่ยเรายังไม่ได้พัฒนาเรากำลังคิดว่าเราจะพัฒนางานของเราเนี่ยนะคะพัฒนาอย่างไรและให้เป็นอะไรเพราะฉะนั้นก่อนกับหลังณตอนนี้เนี่ยเราคงยังเขียนไม่ได้แต่เราเขียนได้เพียงแค่ว่าหลังจากที่เราพัฒนาแล้วเราคาดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้สิ่งที่คาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่แหละถ้าน้องไปทำเป็นรูปร่างของงานวิจัยที่แท้จริงเนี่ยมันคือสมมุติฐาน เราก็ไม่ต้องไปหาสมมติฐานแล้วนะคะ ถ้าเราพัฒนาแล้วเราคาดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ประชากรที่เราจะไปทดลองกับเขากลุ่มประชากรเนี่ยคืออะไร เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่พี่ว่ามันยุ่งยากเกินไปสำหรับเรา เราเพียงแค่ทำตามหัวข้อตัวแดงที่พี่บอกเมื่อสักครู่นั่นแหละ แล้วก็นำเสนอตามนั้น เพียงแต่ว่าเอามาให้ดูว่าเวลาที่เขาทำเต็มรูปแบบแล้วนะคะ เขาจะมีลักษณะของการ KM วันหนึ่งพอเขามา KM กันเรื่องของผลการทำงานเรื่องของผลของการทำ R2R เนี่ยเขาก็จะมานำเสนอกันด้วยหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะสรุปว่ากระบวนการในการทำงานของเขาอันนี้เป็นกี่ขั้นตอน แล้วเขาก็ว่ามาว่าเขาได้ทำอะไรบ้าง ผลของการวิจัยของเขา เขาในการดำเนินงานเขาพบว่าในจุดเด่นของเขาเนี่ย จุดเด่นของการที่เขาพัฒนาเนี่ยเขาพบอะไรบ้างนะคะ จุดด้อยคือเดิมก่อนที่เขาจะพัฒนาเนี่ย จุดเด่นของงานนั้นคืออะไร จุดด้อยของงานนั้นคืออะไร แล้วมันจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร นั่นแหละคือเป็นที่มา ตรงนี้คือเป็นที่มาของหัวข้อของเรื่องของเขา นะคะ หลังจากที่เขาทำแล้วเขาก็พบว่ามันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างว่ามานะคะ อันนี้เป็นการนำเสนอ สรุปแล้วเขาบอกว่าก่อนเตรียมความพร้อมก่อนดำเนินงานเป็นยังไง การให้บริการประทับใจเป็นอย่างไร การสรุปผลเป็นอย่างไรนะคะ แล้ววิธีการใหม่ที่เขาทำคือกระบวนการที่เขาจะพัฒนาเนี่ย ถ้ามันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ระยะเวลาเขาก็ทำโฟลว์ลงมาให้ดู นะคะทำโฟลว์ลงมาให้ดูว่านี่นะเขาจะปรับจากเดิมเดิมถ้าเป็นอย่างไรเขาก็จะปรับเป็นอย่างนี้นะ งานของเขาจะได้รวดเร็วขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วผลเป็นอย่างไรเขาก็จะเอาผลมาใส่ในช่องเหล่านี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของงานที่มันใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องทำเป็นกลุ่มคน แต่ของเราเนี่ยเราทำคนเดียว เพราะฉะนั้นตามหัวข้อที่พี่ให้ไปนั่นแหละนะคะ ค่อยๆทำไปแล้วก็ไอ้ตัวที่มันไม่ใช่ตัวแดง เราก็ไปค่อยไปหาเสริมเพิ่มเติมกัน แต่สิ่งที่อยากได้ในการเวิร์กช็อปของ2วันนี้เนี่ยคือให้น้องใส่ตามหัวข้อนั้น เติมเต็มหัวข้อนั้นซะให้เรียบร้อย เขียนในความคิดของเรา เราเป็นคนทำงานนั้น เรารู้แล้วว่างานนั้นเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา แล้วเราจะแก้อย่างไร ด้วยวิธีการใดบ้าง เราแก้แล้วเพื่อวัตถุประสงค์อะไร พร้อมกับทำตัวชี้วัดความสำเร็จของวัตถุประสงค์นั้นด้วยนะคะ ว่าจะให้วัดจากอะไรจึงจะเชื่อว่างานนั้นเนี่ยได้รับการพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามเป็นไปตามวัตถุประสงค์แล้ว แล้วสรุปแล้วเมื่อเราแก้ไขงานแล้วประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเกิดกับใคร โอเคนะคะ